วิธีการพูดกับคนหมดใจให้กลับมามีใจมากขึ้น คุณต้องเข้าใจสาเหตุว่าคนหมดใจมันเกิดจากการที่คนตั้งกำแพง การที่คนตั้งกำแพงมันเกิดจากความงี่เง่าอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงียบใส่กันงอนกันทะเลาะกันโทษกันบ่นกันต่างๆพวกนี้ครับ มันพอคนมันตั้งกำแพงเนี่ย พอคนตั้งกำแพง มันเลยทำให้เขาเนี่ย ลิงก์ใบหน้าหรือบุคลิกของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆครับ แล้วไม่เกี่ยวด้วยนะ ว่าคุณจะขาวหรือไม่ขาวสวยหรือไม่สวยหล่อหรือไม่หล่อรวยหรือไม่รวย เป็นดาราหรือเปล่า เป็นผอ.หรือเปล่า เป็นนายอำเภอหรือเปล่า คือสมองของอีกฝ่ายจะไม่ได้สนใจตรงนี้แล้วครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นศาสตร์ของ NLP ครับ มันเป็นศาสตร์ของการเชื่อมโยงอารมณ์ ไว้กับหน้าของคน เพราะเนี่ยไอ้คนหมดใจเนี่ยครับ ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากการตั้งกำแพง การตั้งกำแพงมันก็เกิดจากการที่คนสองคนทะเลาะ ประชดประชันวีนปรี๊ดแตกใส่กันครับ แต่เราจะพูดไงเดียให้เขากลับมามีใจกับเรามากขึ้นครับ หนึ่งคือห้ามปฏิเสธความคิดของอีกฝ่าย สาเหตุเป็นเพราะคุณปฏิเสธมาหลายครั้งแล้วครับ คุณมักจะชี้ว่าเนี่ยคุณคิดผิดหรือเปล่า วิเคราะห์ผิดหรือเปล่าทำไมถึงทำแบบนั้นน่ะทำไมถึงทำแบบนี้มันจะจริงหรือเปล่า มันจะได้เหรือไอ้สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมาย คือมันมีประโยคนี้ในความสัมพันธ์เยอะเยอะจนเกินไปแล้วครับ คือคำปฏิเสธ ความคิดของอีกฝ่าย ถ้าวันนี้อยากให้คนหมดใจกลับมามีใจมากขึ้นก็เลยครับ ห้ามปฏิเสธความคิดของอีกฝ่าย และให้ใช้คำ keyword ของการที่บอกว่า ใช่ และ จุดจุดจุดครับ ยกอย่างเช่น เมื่อแฟนเสนอไอเดียที่คุณไม่เห็นด้วยทั้งหมด แทนที่จะพูดว่า ไม่นะ มันไม่น่าจะได้ เช่น เขาเสนอไอเดีย1 2 3 4คุณต้องห้ามครับ ไม่นะ มันไม่น่าจะได้ แต่ในทางกลับกันครับ สิ่งที่เราต้องพูดกันเลยครับ น่าจะได้ ไอเดียที่คุณนำเสนอเนี่ยน่าสนใจ และถ้าเพิ่มจุดจุดจุดเข้าไป คุณมองว่ามันจะเป็นยังไง ให้บอกว่า ไอเดียที่คุณนำเสนอเนี่ย และ ถ้าเพิ่มจุดจุดจุดด้วยเนี่ย คุณว่าไง คือจริงเนี่ยไอใจความของเรื่องเนี่ยบางทีเนี่ย สิ่งที่เขานำเสนอไอเดียมาเนี่ย เราไม่เห็นด้วย เราต้องการให้ปรับครับ นะครับ เราต้องการให้ปรับบางอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นมันจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเวอร์ชันหนึ่งมันจะบอกว่าเนี่ยไม่ได้ ไม่ดีครับ นี่คืออะไรครับคนพูดตรงๆพูดแล้วทำให้ความสัมพันธ์พังครับ แต่คนที่สองคนพูดเป็นบอกว่าเอ้ยดีนะ แต่ถ้าเพิ่มเติมจุดๆเนี่ย คุณว่าไง สองประโยคนี้นำเสนอการปรับเปลี่ยนนะครับ เพิ่มเติมไอเดีย แต่อันแรกบอกว่าไม่ได้ ต้องทำ1 2 3 4คือการไปหักความคิดของคนมันยิ่งทำให้คนเข้าข้างตัวเองมากไปกันใหญ่แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์พัง แต่กับแบบที่สองคือบอกว่าเฮ้ยดีนะ และถ้าเพิ่ม1 2 3 4ไปเนี่ยคุณว่าไง ใจความสัมพันธ์สำคัญคือเราต้องการให้อีกฝ่ายปรับ แต่พูดเป็นกับพูดไม่เป็นมันคนละเรื่องเลยครับ พูดแบบที่หนึ่งมันก็ทำให้ทะเลาะกันตายอ่ะ แล้วมานั่งสงสัยว่าทำไมคบกับใครมันไม่ work เลยว่าทำไมคุยกับใครเนี่ยมีแต่มือที่สามเข้ามาแย่งไปได้ตลอดเลย ส่วนหนึ่งมันเกิดจากอะไรครับ คุณไม่เข้าใจวิธีการทำให้คนมีใจกับคุณมากขึ้น ส่วนหนึ่งมันเกิดจากการที่ คุณพูดไม่เป็นครับ เพราะงั้นเนี่ยเทคนิคหนึ่งที่คุณต้องจำคือ กฎของการที่บอกว่าใช่ และจุดๆอย่าไปหักดิบความคิดของคนครับเพราะมันยิ่งทำให้คนปกป้องตัวเองมากขึ้นและมองว่าคุณเป็นศัตรูมากขึ้น
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาเพราะว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้ สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลา เพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ